ช่วงเปิดสะดือ Recommend ในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องของการช้อปปิ้งมาฝากกันค่ะ คุณเคยเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเปลี่ยนโฉมเพื่อไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ยามเที่ยงคืน หรือว่านัดเดทกับสาวตอนเช้าตรู่แต่ยังไม่มีเสื้อผ้าถูกใจใส่ไปสักตัวไหมคะ หรือว่าใครเนี่ยที่เบื่อแสนเบื่อกับการผจญรถติดตอนกลางวัน แต่คำว่าช้อปปิ้งเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในสายเลือด คงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าวันนี้มีแหล่งรวมสินค้าแฟชั่นมากมาย ให้ได้ช็อปกันแบบ non-stop อย่างที่ได้เกิดขึ้นในกรุงลอนดอน หรือว่าที่เกาหลีอยู่ในณขณะนี้นะคะ อย่างย่านการค้าที่มีชื่อว่า SOHO ที่เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้ค่ะ ศูนย์การค้าที่มีชื่อเดียวกันนี้นะคะ ก็ได้เปิดตัวขึ้นแล้วที่เมืองไทยของเรานี่เองค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนยกเอาย่านการค้าธุรกิจแบบชนิดที่ผู้คนไม่เคยหลับไหล มาไว้ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแห่งนี้กันเลยจริงๆค่ะ
เราเห็นตึก โครงการชื่อดำแดนมนนะครับเขามีโครงการมีทั้งตึกสูงเลยนะครับเขาเปิดทั้งห้างเลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง รอบๆข้างๆก็เป็นถนนนะครับเขาก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เป็นไอเดียส่วนหนึ่งนะครับสำหรับตึกนี้เพราะฉะนั้นเราก็สร้างศูนย์การค้าตัวนี้ขึ้นมาเราจะเน้น อาหารซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าที่สามารถให้ คนแถบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคนในกรุงเทพที่กลางคืนไม่ทราบว่าจะไปไหนก็มาร่วมกันนะครับณที่แห่งนี้ เราอยากเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับเราที่เราต้องการทำอย่างนั้น
โลกของการจับจ่ายใช้สอยคงจะเปลี่ยนแปลงไปไม่น้อย และคงจะตอบโจทย์ให้ทั้งพ่อค้าและแม่ค้านักช็อปคนบันเทิงทั้งหลายได้เป็นอย่างดีเลยเหมือนกันนะคะ